หาของกินอร่อยๆกันที่เกาะเกร็ดนนทบุรีค่ะช่วงนี้อากาศร้อน อย่าลืมทากันแดดด้วยนะ เดี๋ยวฝ้ากระจะตามมา ที่จะจ๋าทาอยู่จะเป็นกันแดดผิวหน้าของศรีราช มี เอส พี เอฟ บวก พี เอ บวกบวกบวกผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ไปเที่ยวเกาะเกร็ดเราต้องนั่งเรือข้ามไปนะคะจากขึ้นเรือที่ท่าเรือวัดสนามเหนือ ค่าโดยสาร สาม บาท เราจะไปจ่ายค่าโดยสารฝั่งเกาะเกร็ดนะคะ ทั้งไปและกลับเลย เรือวิ่งตลอดรอไม่นาน หายใจเข้าไม่ทันหายใจออกก็ถึงฝั่งเกาะเกร็ดแล้วค่ะก่อนจะไปหาของกินจะจ๋ามาทำบุญไหว้องค์เจดีย์ก่อน บุญเสร็จแล้วก็ตะลุยหาของกินจะจ๋าแวะทานที่ร้านยกเย็นขึ้นบกบรรยากาศชิลมากริมแม่น้ำเจ้าพระยา นั่งร้านนี้อย่าลืมสั่งผัดไทยนะคะ อร่อยมาก เสร็จแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ เจอร้านขนมมงคล น่ากินมาก มีขนมมงคลขนมไทยหลายอย่างเลย เกาะเกร็ดยังมีจักรยานให้เช่าปั่นด้วยนะคะ ไม่จำกัดเวลา